สนามการแข่งขันผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่กำลังจะเริ่มเปิดให้มีการเลือกตั้งเร็วๆนี้มีชื่อของปุ่น ศิธาทิวารีเข้ามาเป็นผู้สมัครหมายเลข 11 และถึงจะสังกัดในนามพรรคเล็กที่เพิ่งเปิดตัวอย่างไทยสร้างไทยก็ไม่ได้ทำให้ปุ่นวิตกกังวลใจกับคู่ต่อสู้บิ๊กเนมที่มาลงสมัครกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเพราะตัวเขาเองมีประสบการณ์ผ่านสนามการเมืองระดับชาติมาแล้วและหากจะให้พูดถึงนโยบายที่จะพัฒนากรุงเทพมหานครให้เจริญก้าวหน้าอย่างสมฐานะเมืองหลวงของประเทศไทยแน่นอนว่าปุ่น ศิธาทิวารีมีไอเดียที่ไม่ซ้ำแบบใครและทำได้จริงพร้อมเดินหน้าพลิกฟื้นแก้ไขปรับปรุงทุกๆพื้นที่ในทันทีที่ได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ว่าคนต่อไป
เปิดตัวลงเป็นผู้สมัครผู้ว่ากทมกันไปแล้ว แล้วก็จับเบอร์ไปแล้วด้วยได้เบอร์ 11
ครับ 11ครับ
เตรียมตัวมานานไหมคะ หรือว่าวางแผนคิดกันมานานไหมว่าจะเป็นคุณปุ่นที่ออกมาเป็นตัวแทนของพรรคไทยสร้างไทยในการลงแข่งขันครั้งนี้ค่ะ
ครับก็แยกในเรื่องเตรียมตัวแล้วก็นานไหมกว่าที่จะตัดสินใจมาลงเตรียมตัวเนี่ยคือในเรื่องข้อมูลเนี่ยพร้อมตลอดเพราะว่าเป็นสสกรุงเทพมหานคร22
ค่ะ
ปีที่แล้วแล้วก็ทำงานต่อเนื่องมาตลอดถึงแม้จะไม่ได้ลงพื้นที่ไม่ได้อยู่เบื้องหน้านะครับทำเบื้องหลังในเรื่องของความพร้อมเรื่องข้อมูลเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยบางคนจะบอกว่าเอ๊ะ คุณเพิ่งมาลงพื้นที่เพิ่งมาเปิดตัวได้ น้อยเนี่ยบางคนเขา3 เดือน6 เดือน3 ปีแล้วเนี่ยคุณจะทันเขาเหรอบอกว่าถ้าเรื่องข้อมูลทันครับแล้วอาจจะลึกกว่าด้วยเพราะว่าไม่ได้ลงไปรับฟังปัญหาแต่ว่าลงไปร่วมใจร่วมคิดร่วมทำมาถามว่า แล้วเตรียมตัวที่จะแบบว่าเตรียมที่จะลงเป็นชื่อเราที่จะลงเนี่ยนานไหมไม่นานเลยครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยก็อยากให้พรรคเนี่ยหาคนที่มีความรู้ความสามารถผมบอกผมอยากขออยู่ข้างหลังแล้วก็ เดี๋ยวช่วยแต่ว่าช่วยเต็มที่คือลงก็ช่วยคิดช่วยทำช่วยเรื่องนโยบายเหมือนกับที่ตัวเองลงเองแหละแต่ว่าจะอยู่เบื้องหลังก็คุยกันมาตลอดไม่ได้เฉพาะเรื่องกทมแต่เรื่องทั้งประเทศเรื่องของทั้งพรรคของทั้งพรรคเพราะว่าเป็นประธานในการพัฒนาพรรคอยู่แล้วนะครับเป็นประธานกรรมการอำนวยการและพัฒนาพรรคอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องทำในทุกเรื่องที่จะเป็นการพัฒนาพรรคให้ดีขึ้นให้มีนโยบายที่ชัดเจนจับต้องได้ทำงานอยู่แล้ว
ค่ะ มีสโลแกนที่พูดออกมาจากปากว่าผมจะทำในสิ่งที่ผู้ว่ากทมคนอื่นไม่เคยทำ
ครับ
มันมีด้วยเหรอคะเท่าที่เห็นที่ผ่านมาผู้ว่ากทมหลายๆท่านก็พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นผลออกมาจะดีหรือไม่ดีอันนี้ดิฉันไม่ทราบ
ครับ ครับ
แล้วสิ่งที่คุณปุ่นคิดว่าสิ่งที่ผู้ว่ากทมยังไม่ได้ทำแล้วคุณปุ่นจะทำนี่คืออะไรอะคะ
ครับสิ่งที่ผมพูด เนื่องจากว่าจากที่อยู่ในพื้นที่กทมมาเนี่ยคืออยู่ในกทมมา50กว่าปีทำงานการเมืองในกทมมา20กว่าปีเนี่ย สิ่งที่เราได้รับฟังมาตลอด ทำไมผู้ว่าไม่ทำอย่างนั้น ทำไมผู้ว่าไม่ทำอย่างนี้กทมไม่ทำนู่นไม่ทำนี่ ทำไมผู้ว่าหรือทำไมกทมถึงปล่อยให้อันนี้เกิดขึ้นทำไมถึงยังปล่อยให้เป็นอย่างนี้อยู่หลายๆเรื่องเนี่ยผมบอกอันเนี้ยครับคือสิ่งที่อยู่ในใจของคนกรุงเทพแล้วบอกว่าทำไมผู้ว่าไม่ทำเมื่อเรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้ที่มันอยู่ในใจคนเนี่ยว่าทำไมไม่ทำเนี่ยมันถึงออกมาเป็นแคมเปญในช่วงแรกเป็นมอตโต้ในช่วง2สัปดาห์แรกว่าผมจะทำในสิ่งที่ผู้ว่ากทมไม่เคยทำ
แล้วนโยบายเด่นที่อยากจะชูกำลังจะชูกำลังจะเสนอกำลังจะคุยกับทุกๆคนกับชาวบ้านในกทมตอนนี้คือมีอะไรที่จะไปนำเสนอเขาอะคะ
ครับ ในตัวผู้สมัครแต่ละคนรวมถึงผู้ว่าราชการที่ผ่านมาครับทุกครั้งในการเลือกตั้งก็จะมีนโยบายเสนอจะทำนู่นทำนี่ซึ่งโอเคแหละก็ต้องพยายามพูดให้จับต้องได้ให้เห็นเป็นรูปธรรมวิธีง่ายๆก็คือหยิบจับมาเลยแล้วก็บอกตัวเลขไปเลยว่าอันนี้จะต้องเป็นอย่างนั้นอันนั้นต้องเป็นอย่างนี้
อือฮึอือฮึค่ะ
แต่ว่าในทางปฏิบัติออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นไปได้หรือเปล่าเราก็เห็นอยู่แล้วล่ะมีการเลือกตั้งมาหลายครั้งครั้งนี้ผมว่าก็จะคล้ายๆกันนะครับทุกคนก็จะเสนอนโยบายผมก็ต้องเสนอนโยบาย ผมเชื่อว่านโยบายทั้งหมดอะแทบจะไม่แตกต่างกันเลยครับ grouping ต่างกันเท่านั้นน่ะแล้วก็จะพูดว่าเป็นกี่ด้านหลักเท่านั้นนะฮะบางคนก็อาจจะ12ด้าน10ด้าน9ด้าน3ด้านอะไรเงี้ยแล้วก็ในข้อย่อยก็จะเหมือนกันหมดนะครับมันก็จะแยกออกมาเป็น100 200 300ข้อ ผม grouping เป็น3กรุ๊ปแล้วก็ถ้าเกิดจะคัดนโยบายเด่นๆในแต่ละด้านก็เดี๋ยวก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างแต่3กรุ๊ปของผมเนี่ยก็คือเป็นการทำให้กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็น global city เป็นมหานครที่ได้รับการยอมรับอย่างยั่งยืนจากคนทั้งโลกแล้วทุกคนก็อยากที่จะมา work from here ทุกวันนี้ทำงาน work from anywhere ได้ที่บอก anywhere เนี่ยขอเป็นที่นี่ได้ไหมเป็นกรุงเทพแล้วถึงเวลาจะไปจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศไทยก็ได้ นะครับสิ่งที่เราต้องการคือยกระดับมหานครของกรุงเทพมหานครให้เป็นมหานครของโลกเป็น global city นะครับผมแยกเป็น3ส่วนเพื่อให้เกิดความยั่งยืนก็คือด้านแรกเป็นด้านผู้คนคือด้าน people ในการพัฒนาคนในการเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนด้านที่2คือด้าน profit ก็คือผมเชื่อว่าปัญหาปากท้องเนี่ยถ้าคนเราเนี่ยยังแก้ไขปัญหาปากท้องของตัวเองไม่ได้ยังห่วงครอบครัวว่ายังไม่มีกินอยู่ยังไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกินไม่มีค่าเรียนให้ลูกตรงนี้เนี่ยเขาทำงานอย่างอื่นไม่ได้เขาต้องคิดถึงเรื่องนี้ก่อนกับด้านที่3คือเรื่อง planet 3P people profit แล้วก็ planet นะครับด้าน planet ก็คือการรักษาสิ่งแวดล้อมทำให้เราสามารถอยู่รวมกันได้ในเมืองโดยไม่สูญเสียในเรื่องของสภาพ อะไรอะสิ่งแวดล้อมต่างๆ สิ่งแวดล้อมต่างๆให้ยังสามารถอยู่กันได้มีออกซิเจนในการหายใจไม่ใช่ว่า สร้างเมืองกันจนกระทั่งขาดพื้นที่สีเขียวไม่มีอากาศดีๆหายใจสุขภาพเสื่อมโทรมกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยใน3ส่วนต้อง balance
คาดหวังกับผลการเลือกตั้งครั้งนี้แค่ไหนคะเพราะว่าผู้สมัครคนอื่นๆก็โดดเด่น outstanding พอๆกันเลยเป็น big name มาจากอาจจะเป็นอิสระบ้างสังกัดพรรคบ้างกลัวไหมคะว่าการลงเลือกตั้งครั้งนี้จะไม่ประสบความสำเร็จ
ผมบอกว่าผมเข้าใจว่าในการเปิดตัวเนี่ยทุกคนเป็น big name หรือมีตัวตนสร้างตัวตนมาก่อนโฆษณา
ค่ะ
มาก่อนหรือจะหาเสียงหรือว่าจะทำกิจกรรมในพื้นที่มาก่อนในการลงชิงผู้ว่ากทมครับของผมอาจจะมาเปิดตัวช้าแต่อย่างที่บอกว่าเราก็สั่งสมประสบการณ์จากการทำงานในอดีตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรู้ลึกกว่าการที่จะไปสอบถามชาวบ้านนะครับแต่ว่าการรับรู้ของพี่น้องประชาชน50วันเนี่ยตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าทันหรือไม่ทันบางคนก็จะมองว่ามันไม่ทันหรอกผมบอกมันไม่ทันใช่แต่ผมคิดว่าช่วงเนี้ย ในยุคสมัยนี้เนี่ยการ PR ประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆหรือไวรัลที่มันเกิดขึ้นในโลกออนไลน์เนี่ยมันไปกันเป็นวินาทีครับอย่างคนใช้ Twitter อยากรู้เรื่องทั้งโลกถ้าใช้เป็นรู้จักที่จะเลือกแฮชแท็กที่ถูกต้องเนี่ยคุณสามารถจะรู้ภายในวินาทีแรกที่เหตุการณ์เกิดขึ้นเลยเพราะคนพอเห็นปั๊บก็ทวิตทวิตทวิตกันแล้วเนี่ยแล้วก็มีแพลตฟอร์มอื่นๆที่จะสามารถช่วยกระจาย ผลงานเนี่ยออกไปได้แต่มันไม่ใช่เราหรอกมันอาจจะเป็นคนอื่นที่เขาชื่นชอบเขาชอบแล้วเขาก็นำเสนอไปนะครับ
ค่ะ
ในส่วน50วันผลแพ้ชนะมันอยู่ที่ว่า50วันเนี่ยเราสามารถที่จะประชาสัมพันธ์ PR ตรงนี้สิ่งที่เราทำและคิดจะทำในอนาคตเนี่ยได้ทันเวลาหรือเปล่าในความคิดผมนะฮะหมายความว่าถ้ามันไม่โดนหรือมันไม่ทันอันนั้นก็ผลการเลือกตั้งก็แน่นอนละเราไม่มีโอกาสที่จะชนะแต่ถ้าเกิดเราสามารถทำไปแล้วโดนใจคนฟังเขาก็จะช่วยกันบอกว่าเฮ้ยดูซิคิดอย่างนี้ น่าจะทำนะน่าจะสนับสนุนแบบนี้เราก็จะมีโอกาสแต่ถามว่ามันเป็นตอบโจทย์ทุกอย่างหรือเปล่าหรือเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่ว่าต้องทำไปเพื่อชัยชนะหรือเปล่าผมบอกว่ามันเป็นส่วนประกอบครับมันเป็นแค่ส่วนประกอบคือถ้าเกิดเราคิดว่าจะสู้เพื่อชนะเนี่ย
ค่ะ
ดูเราก็เห็นอยู่แล้วล่ะในสื่อผมก็อ่านเหมือนกับทุกคนอาจจะอ่านมากกว่าด้วยเพราะเป็นนักการเมือง
ดูโพลมีโพลชี้นำต่างๆมากมาย
มีโพลมีอะไรซึ่งใช่ ทั้งโพลด้วยทั้งชี้นำด้วยก็มีนะครับแล้วก็ดูคะแนนก็โอ้อาจจะทิ้งขาดหรืออาจจะมองอู้ที่2บวกที่3ซึ่งไม่เกี่ยวกับเราเนี่ยเขาทำโพลกันมาก่อนบวกกันยังไม่เท่าที่1เลยอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดทุกคนคิดเหมือนกันหมดว่า
ค่ะ
แพ้ก็อย่าไปลงแพ้ก็อย่าไปสู้คุณก็ยังไม่มีโอกาสเสนอตัวให้พี่น้องประชาชนได้รู้จักทีนี้ของผมเนี่ยอาจจะ นอกเหนือจากนั้นหน่อยเพราะผมสังกัดพรรคการเมืองแล้วผมก็เป็นคนก่อตั้งพรรคไทยสร้างไทยนะครับทำกับคุณหญิงสุดารัตน์มาแล้วก็ช่วยคิดนโยบายช่วยต่างๆเราต้องการนำเสนอนโยบายของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถือว่าถ้าเราจะทำนโยบายดีๆให้กับประเทศนี้เนี่ยแล้วเรามองว่ากทมซึ่งเป็นเมืองหลวงเป็นเมืองที่เราให้ความสำคัญถึงแม้เราจะเป็นพรรคเล็กเพิ่งก่อตั้งขึ้นมายังไม่มีสสแม้แต่คนเดียวแต่เราให้ความสำคัญแล้วก็เอาผมซึ่งถ้าเทียบกับพรรคเล็กๆนี่ก็คือระดับคีย์แมนของพรรคละก็บอกเอาคนนี้มาลงแล้วเราทำให้เห็นไปเลยเรานำเสนอสิ่งที่เราต้องการทำให้กับประเทศนี้ คอนเซปต์ของคุณหญิงสุดารัตน์ที่ชวนผมมาลงการเมืองหมายความว่ามาทำงานการเมืองเบื้องหลังก่อนนะครับบอกว่าปุ่นประเทศมันไปไม่ได้มันก็เกิดเหตุการณ์เกิดอะไรอย่างที่ผมบอกตอนแรกเนี่ยสองฝั่งเนี่ยมันไม่ลงร่องลงรอยกัน แล้วลูกหลานก็บอกว่า อยากจะย้ายประเทศเราจะได้ยินนะครับเมื่อก่อนมันขัดแย้งแค่ซ้ายกับขวาเอาว่าแดงกับเหลือง1กับ2เนี่ยขัดแย้งเนี่ยแต่ปัจจุบันเนี่ยระหว่างวัย ขัดแย้งกันอีกแนวตั้งมันมาขัดแย้งกันอีกระหว่างวัยเด็กบอกย้ายประเทศผู้ใหญ่บอกว่า ไม่รักชาติคุณก็ไปอยู่ประเทศอื่นเลย
ระหว่างฝั่งก็ยังขัดแย้งกันอีกก็มี
สูงต่ำด้วยตามอายุด้วยบอกคุณก็บอกว่าเขาบอกว่าเขาจะย้ายประเทศก็บอกคุณไม่รักชาติก็ย้ายไปมันไม่ใช่
ค่ะ
ผู้ใหญ่มีหน้าที่ ทำประเทศชาติให้เด็กรู้สึกว่าเฮ้ยมีความรักปลูก mindset ให้เด็กเข้าใจว่าเราต้องมาร่วมกันทำชาติไทยทำประเทศไทยให้ดีขึ้น ครับแล้วก็เราก็จะนำเสนอในสิ่งที่เป็นไทยแบบนี้ครับที่ประเทศไทยเราเป็นไทยทุกวันนี้เราก็จะยืน
ค่ะ
นำเสนอในสิ่งนี้ให้กับเด็กๆได้รู้แล้วเราก็จะบอกว่าเราเป็นผู้ใหญ่เราจะสร้างประเทศไทยให้ดีที่สุดเพื่อส่งมอบให้กับลูกหลานคอนเซปต์ที่เข้ามาทั้งตัวพี่หน่อยเองตัวผมเองพี่หน่อยก็จะอาวุโสทางการเมืองมากกว่าอายุมากกว่าเขาบอกว่าปุ่นเรามาช่วยกันพี่อาจจะเป็นนั่งร้านคุณอาจจะช่วยเป็นฐานรากทำมาเมื่อเห็นว่าเราไปได้แล้วเนี่ยพี่ก็จะถอดนั่งร้านออกคุณก็เป็นฐานรากให้น้องๆเนี่ยขึ้นมาแล้วเขาสร้างตึกที่ชื่อประเทศไทยขึ้นมาให้แข็งแรงแล้วยังไงเนี่ยคนที่คิดว่าเก่งกาจคนที่คิดว่าตัวเองรู้ดีกว่าเด็กผู้ใหญ่ต่างๆในที่สุดก็ต้องล้มหายตายจากแน่ๆตามอายุไขอยู่แล้วเด็กต้องขึ้นมาบริหารประเทศต้องขึ้นมาปกครองประเทศเด็กที่เราไปบอกเขาว่าไม่มีความรักชาติไม่มีอะไรทุกวันนี้ในที่สุดเขาก็ต้องขึ้นมาบริหารประเทศมันเป็นไปตามวัฏจักรอยู่แล้วเรามาทำประเทศไทยที่ดีที่สุดให้กับเขาดีกว่าผมเลยโดดเข้ามาช่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าแพ้ชนะอาจจะเป็นวัตถุประสงค์หลักของหลายๆคนอาจจะใฝ่ฝันที่จะเป็นผู้ว่ากทมสำหรับผมแล้วเนี่ยจะแพ้ชนะผมถือว่าผมทำหน้าที่ผมเต็มที่นะครับและผมก็สามารถจะนำเสนอในสิ่งที่เราต้องการทำให้กับประเทศนี้ได้
อืม ค่ะ ค่ะ สรุปแล้ววันนี้พรรคเพื่อไทยกับพรรคไทยสร้างไทยโดยคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เนี่ยยังเป็นเนื้อเดียวกันอยู่หรือเปล่าคะเพราะหลายคนก็สับสนว่าเอ๊ะหรือว่าทั้งสองพรรคนี้กำลังเล่นลิเกว่าแตกกันหรือเปล่า
ผมเชื่อว่าแรกๆคนจะคิดอย่างนั้นนะครับเล่นลิเกหรือเปล่าแต่กันจริงหรือเปล่าแบงค์ร้อยแบงค์พันหรือเปล่า เราจะได้ยินมาตลอดนะครับแต่ผมจะบอกว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นอ่ะมันไม่มีทางที่จะทำได้ขนาดนี้หรอกครับของเรามีความพร้อมเราส่งทั้งผู้ว่ากทม ซึ่งก็จะไปตัดคะแนนกับผู้ว่ากทมท่านอื่นๆอยู่แล้วล่ะยังไงทุกคนก็ลงมามันก็ต้องมีคะแนนบ้างมากน้อยแต่ก็ตัดคะแนนกันอยู่แล้วล่ะกับ2คือเราส่งสกครบทุกเขตครับ
แสดงว่าวันนี้ คุณหญิงสุดารัตน์กับพรรคเพื่อไทยไม่มีความเกี่ยวพันกันแน่นอนไม่ว่าจะในเส้นทางใด
ไม่ได้เป็นศัตรูกับใคร
ๆไม่ได้เป็นศัตรูค่ะ
ไม่ได้เป็นศัตรูทั้งทุกฝ่ายของพรรคการเมือง
ขณะนี้คุณทักษิณชินวัตรเองก็ออกมาพูดเรื่องราวบางเรื่องบางประเด็นในคลับเฮาส์บ่อยๆซึ่งสื่อก็ไปตีความว่า คำพูดหรือข้อมูลเหล่านั้นน่ะพาดพิงมาถึงคุณสุดารัตน์เกยุราพันธ์
ครับ คือบางเรื่องถ้าพูดมาเนี่ยแล้วไปเกี่ยวพันกับองค์กรอะไรซึ่งเราไม่ควรไปแตะต้องเลยเนี่ย ถ้าไม่ได้ระบุชื่อเราก็คงไปตอบโต้อะไรไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิด มีการระบุชื่อหรืออะไรเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าพูดถึงคุณหญิงหน่อยคุณหญิงหน่อยก็คงต้องออกมาพูดแล้วล่ะแต่ถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ยบางเรื่องมันก็สมควรพูดบางเรื่องก็ไม่สมควรพูดนะครับผมก็เลยมองว่ามันก็จะ งงๆกันแบบนี้ครับแต่ถ้าเกิดมันชัดเจนว่าพูดหมายถึงใคร
ค่ะ ถ้าเอ่ยชื่อมาเลยอย่างนี้
แล้วก็ประเด็นยังไงถ้าอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าคุณหญิงหน่อยจะตอบให้กระจ่างได้แต่ถ้าเกิด
แต่สื่อก็ไปตีความว่าเป็นคุณหญิงหน่อย
ครับทีนี้ก็จะตีความว่าอ่ะแล้วไปพูดถึงเรื่องอะไรอะไรเงี้ยซึ่งมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่สมควรหรือไม่บังควรที่จะไปแตะต้องอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดถ้าพูดมาเนี่ยทุกคนก็ต้องพูดอยู่แล้วแล้วผมเชื่อว่า
อย่างนี้ค่ะ ค่ะ
คุณหญิงก็จะมีเหตุผลที่ดีแล้วก็จะตอบว่ามันคืออะไรที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะพูดยกถึงกรณีของท่านอดีตนายกทักษิณเนี่ยผมเชื่อว่าเขาไม่ได้ยินเองหรอกครับแต่ว่าคนเนี่ยคงอาจจะไปบิดเบือนคำพูดไปพูดนี่แล้วไปเข้าหูแล้วก็โดย character ของท่านท่านก็จะเป็นคนโผงผางตรงไปตรงมาในการพูดเรื่องพวกนี้อยู่แล้วท่านก็จะปุ้งออกมาเลยอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้แต่ว่าโดยข้อเท็จจริงที่พูดมาอันนั้นถ้าเกิดหมายถึงคุณหญิงหน่อยเนี่ยผมเชื่อว่า
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่เป็นความจริงไม่เชื่อว่าผมรู้เลยว่ามันไม่เป็นความจริงแน่นอนนะครับ
คุณปุ่นเคยโดนทาบทามจากพรรคเพื่อไทยให้ไปร่วมงานด้วยไหมคะก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะมาเปิดตัวในครั้งนี้ในวันนี้ค่ะ
อ๋อไม่มีครับเพราะว่าผมอยู่ในพรรคเพื่อไทยมาตลอดอยู่แล้วแล้วทุกวันเนี่ยที่ออกมาตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ขัดแย้งกับใครนะครับผู้ใหญ่เอามีพูดเหมือนกันว่าผมเนี่ยจะอยู่ข้างในหรือว่าจะออกไปช่วยพี่หน่อยประมาณอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมก็จะบอกว่าตอนนี้คนคณะที่ขึ้นมาบริหารพรรคเนี่ยเขามีแนวความคิดที่ขัดแย้งกับความคิดของคุณหญิงสุดารัตน์อยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะก็จะมีเรื่องที่เป็นเรื่องหลักๆเลยเนี่ยที่ขัดแย้งแล้วคุณหญิงแกก็โดย character ของเขาเนี่ยเขาไม่ทำแค่นั้นเองพอเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าอย่างเงี้ยเขาออกพอเขาออกมาเนี่ยตัวผมซึ่งคนก็มองอยู่แล้วล่ะว่าสนิทกับพี่หน่อย1กับ2ก็คือเราจะอยู่ในกลุ่มที่เชื่อมั่นในการใช้ความคิดนำมวลชน เราจะอยู่ในกลุ่มที่มีความคิดหลายๆด้านแตกต่างกันในเรื่องนโยบายหลักๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมอยู่ตรงนั้นต่อไปเนี่ยผมอาจจะเป็นแกะดำก็ได้